กินแล้วนะ หอมมาก สวัสดีจ้ามาพบกับช่อง MeYada_pagin นะจ้ามือสิพามากินไอติมจ้า เบิ่งห่อมาติล่ะ ไอศครีม watermelon ice bar แพ็กเกจหนาฮักมากจ้าได้มาจากท็อป 35 บาท ตอนซื้อเอากลับบ้านแล้วก็ลุ้นว่ามันสิละลายหรือเปล่า แล้วก็ลองตัดเบิ่งก่อนถ่ายคลิปเนาะจ้ะ นี่ มันละลายนิดหน่อยจ้ะเพื่อนๆนี่ ในห่อเพิ่นบอกว่าเป็นรสแตงโมและเมลอนผสมช็อกโกแลต นี่จ้ะ แต่แบบว่าตอนแกะห่อออกมาเนี่ยหอมเป็นกลิ่นเมลอนเลยจ้ะ กินแล้วนะ หอมมาก แบบ วิมีเม็ดอะไรละลายในปากด้วยอ่ะ อ๋อ เหมือนมีถั่วนะคะ เหมือนมีถั่วจ้ะอยู่ในนี้นำ เป็นไอศครีมแบบหวานเย็นนะจ๊ะ ไอศครีมหวานเย็น แผ่แพ็กเกจเนาะจ้ะ เห็นแพ็กเกจมันแบบอุ้ยต้องแซ่บน่ากินแน่เลยอะไรอย่างเงี้ยกลิ่นเมลอนนี่แบบโดดชัดเจนเลยจากกินชื่นใจอ่ะ เนื้อไอศครีมนี่เป็นหวานเย็นแบบว่า smooth มากอ่ะ แบบ มีถั่วให้เคี้ยวด้วยนะเนี่ย ถั่วนี่อาจจะเป็นช็อกโกแลตก็ได้นะจ๊ะ เพราะในห่อเป็นเขียนบอกว่าเป็นช็อกโกแลต มีช็อกโกแลตผสมมานำ เดี๋ยวลองกินสีเขียวสีเขียวจะออกแบบว่าหวานๆเปรี้ยวๆสดชื่นจ้ะ แล้วตรงนี้แบบสีแดงๆอะหอมอะ หอมเมลอนผสมแตงโมเหรอ กลิ่นหอมมากค่ะเพื่อนๆ หอมขึ้นจมูกเลยอ่ะมันสิมีลายแบบคล้ายๆเห็ดเป็นแบบคล้ายๆเม็ดแตงโมอ่ะ เป็นแบบน่าจะเป็นช็อกโกแลตนะจ๊ะ เป็นเม็ดช็อกโกแลต อร่อยและมีกลิ่นหอมเอกลักษณ์เลยอย่าง เย็นฟันจ้ะต้องค่อยๆแบบให้มันละลายในปาก เพิ่งเห็นเพิ่นเขียนว่ามีถั่วลิสงที่ว่าตอนวัดเขียวๆแบบเอ๊ะคล้ายๆถั่วเลยอ่ะ อันนี้เป็นข้อมูลสำหรับคนที่แพ้อาหารเนาะจ้ะมีถั่วลิสงจ้ะ น่าจะเป็นแบบภาษาญี่ปุ่นน่ะจ้ะแต่เพิ่นบ่ได้เขียนว่านำเข้าจากอิหยังแต่แบบว่า แต่ก็มีฉลากภาษาไทยกำกับอยู่ข้างหลังจ้ะ Watermelon Ice Bar ไอศครีมหวานเย็นรสแตงโมและ เมลอนผสมช็อกโกแลต ข้างหลังเพิ่นเขียนไว้แบบนี้จ้ะ หอมจ้ะ แซ่บพร้อมหอมพร้อม อมให้มันละลายในปากแต่มันสิฟินนะจ๊ะ เอาละจ้าไผมักคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องMeYada_paginนะจ๊ะเอาไว้พ้อกันคลิปหน้านะจ๊ะว่าสิพาไปกินอย่างอีกขอพระเจ้าอวยพรจ้าเพื่อนๆบ๊ายบาย